ขอกลับเข้ามาที่วัตถุประสงค์ข้อที่1ศึกษาและปฏิบัติ ขอเรียนถามท่านอาจารย์บรรพต ทำไมจะต้องมีการศึกษาและปฏิบัติ ทำไมการศึกษาและปฏิบัติจึงกลายมาเป็นปณิธานของพระพุทธเจ้า การศึกษาและปฏิบัติ แบบไหนที่พระพุทธเจ้า ต้องการจริงๆ ท่านอาจารย์บรรพตอาจจะพูดประเด็นไหนก่อนก็ได้ ถ้าพูดไม่ครบเดี๋ยวผมจะขอถามเป็นระยะระยะ และอยากให้พูดจากประสบการณ์ตรงด้วยเพราะว่าท่านอาจารย์บรรพตเองก็มีประสบการณ์ทั้งทางโลกและทางธรรมทางธรรมนั้นท่านเป็นเปรียญธรรม7ประโยค นะครับ ส่วนทางโลกท่านตอนนี้ก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์ บุรีรัมย์ขอเชิญครับ
ขอบคุณ วันนี้ได้เปิดโอกาสให้มาร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับร่วมสนทนา การศึกษาและก็การปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนานะครับ จากประสบการณ์ แวดวงวิชาการทางด้านพระพุทธศาสนานะครับ ก็ ถือว่าเป็นความโชคดีของชีวิตนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษา ได้เข้ามาเรียนรู้หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนานะครับ ทำให้ ได้นำความรู้ส่วนนี้มาพัฒนาชีวิตของตัวเองแล้วก็มา มีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมนะครับ ซึ่งการศึกษาในทางพระพุทธศาสนานี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ สำคัญมากนะครับ เป็นเรื่องที่ ใหญ่มากนะครับศึกษาคำว่าศึกษาเนี่ยในภาษาบาลีก็คือคำว่าสิกขา นะ สิกขาก็คือการเรียนรู้ใช่ไหมครับการศึกษาก็คือการเรียนรู้ เพราะ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยเราถือว่า มนุษย์ทุกคน เมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยจะต้องมีการเรียนรู้ ฝึกหัดพัฒนาตนเองนะครับ มนุษย์ ความหมายก็คือ ผู้มีใจสูงหรือว่าผู้ เป็นสัตว์ประเสริฐหรือว่าสัตว์ที่มีใจสูง ทีนี้การที่จะเป็นสัตว์ประเสริฐหรือว่าเป็นสัตว์ที่มีใจสูงได้เนี่ยนะครับ ท่านบอกว่า จะต้องมีกระบวนการก็คือมีการฝึกฝนอบรมตัวเองนะครับ อย่างที่พระบาลีบอกว่า ทันโตเศโธมนุสเสสุนะครับในบรรดามนุษย์ทั้งหลายเนี่ย ผู้ที่ ฝึกฝนพัฒนาตนเองผู้ที่ศึกษาหรือว่าผู้ที่ฝึกหัด พัฒนาตนเองเนี่ยจึงจะเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นการศึกษาจึงเป็นกระบวนการหล่อหลอมชีวิตนะครับหรือว่าการพัฒนาชีวิต ให้ดีงามให้ประเสริฐนะครับ อันนี้โดยหลักการพื้นฐานในทางพระพุทธศาสนานะครับ แล้วพระพุทธศาสนาก็เชื่อว่า มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่สามารถฝึกได้นะครับเป็นสัตว์ที่สามารถพัฒนาได้นะครับ โดย องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างนะครับเป็นแบบอย่างของผู้ที่ พัฒนาตนเองจนไปถึงจุดสูงสุดนะครับก็คือเข้าถึงความเป็น อนุตตรสัมมาเข้าถึงการบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะครับก็คือ เข้าถึงการดับทุกข์โดยสิ้นเชิงนะครับเข้าถึงปัญญาญาณในระดับสูง นะครับเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์เนี่ยจึงเป็นแบบอย่างนะครับเป็นแบบอย่างให้กับ พุทธศาสนิกชนนะครับให้กับพุทธบริษัทนะครับว่า พระองค์แสดงให้เห็นว่ามนุษย์สามารถที่จะ พัฒนาตนเองจนเข้าถึงความหลุดพ้นได้ จนเข้าถึง ความจริงสูงสุดได้นะครับก็จะเป็นแบบอย่างให้กับพวกเรานะครับ ให้เห็นว่าการศึกษานี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นสำหรับ ชีวิตนะครับ ถ้าตราบใดที่เรายังไม่ศึกษายังไม่พัฒนาตนเองเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่ จะบอกได้ว่าเราเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐได้นะครับ อันนี้คือความสำคัญของการศึกษานะครับ ซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้ ศึกษา พระพุทธศาสนานะครับที่เราเรียกว่าการศึกษาทางด้านปริยัตินะครับ ซึ่งทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นปริยัตินะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นปฏิบัติแล้วก็ส่วนที่เป็นปฏิเวทนะครับซึ่งทั้ง3ส่วนนี้ก็จะมี ความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันนะครับ เพราะว่าการปฏิบัตินั้นก็จะเป็นฐานที่จะ นำไปสู่ตัวการ ปริยัตินะครับก็จะเป็นฐานที่จะนำไปสู่ปฏิบัตินะครับหมายความว่าการที่เราจะปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีกระบวนการศึกษาที่ดี เมื่อมีการศึกษาที่ถูกต้องแล้วก็จะนำไปสู่กระบวนการปฏิบัติที่สมบูรณ์นะครับทีนี้ถ้าหากว่าปฏิบัติที่สมบูรณ์แล้วก็จะทำให้เกิดตัวปฏิเวทนะครับ อันนี้คือกระบวนการในทางพระพุทธศาสนา ซึ่ง การศึกษาหรือว่าสิกขาในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับก็คือกระบวนการในการฝึกหัดพัฒนาชีวิตนะครับ ใน3ด้านนะครับก็คือเรื่องของศีลสิกขานะครับศีลสิกขาก็คือกระบวนการในการพัฒนาทางด้าน พฤติกรรมนะครับเริ่มต้นนะครับถือว่าเป็นขั้นพื้นฐานที่สุดก็คือ เริ่มจากกระบวนการในการพัฒนาเรื่องของ พฤติกรรมทางกายทางวาจานะครับที่เป็นรูปธรรมที่เราสามารถจับต้องได้เนี่ยต้องเริ่มจากตัวนี้ก่อน นะครับอันนี้ก็คือศีลสิกขานะครับก็จะส่งผลให้เกิดกระบวนการ การพัฒนาทางจิตนะครับหรือว่าจิตตสิกขาหรือว่า สมาธินะครับ ในหลักไตรสิกขาก็คือสมาธินะครับนั่นก็หมายความว่า จิตก็จะมีสภาพที่ สงบ สภาพที่เอื้อต่อการพัฒนา ที่จะทำให้เกิดตัว ปัญญานะครับเพราะฉะนั้น จิตตสิกขาในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกระบวนการทางด้าน จิตวิญญาณนะครับกระบวนการในการฝึกหัดเรื่องของคุณธรรม กระบวนการในการฝึกหัดเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกนะครับ กระบวนการในการพัฒนาเรื่องของ สภาวะทางจิตใจที่ มี ความ เหมาะสมหรือว่าที่ดีงามนะครับ ซึ่งในกระบวนการการพัฒนาจิตในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ จะมีรายละเอียดที่ เยอะแยะนะครับรายละเอียดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติ ตามแบบของ กรรมฐานใช่ไหมครับกรรมฐานทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นสมถกรรมฐานก็ดีหรือว่าการปฏิบัติตามหลักวิปัสสนากรรมฐานก็ดีนะครับอันนี้ก็คือกระบวนการในการพัฒนาจิตในทางพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่ง ก็จะนำไปสู่ตัว สิกขาตัวที่3ก็คือตัวปัญญา ปัญญาก็คือกระบวนการ ในการพัฒนาความคิดนะครับในการพัฒนาเรื่องของ ความรู้ ในการพัฒนาเรื่องของ เหตุผลนะครับ หรือว่าในขั้นสูงก็คือตัว ภาวนาคือปัญญาในทางพุทธศาสนาเนี่ยก็จะมีตัว สุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาแล้วก็ตัวภาวนามยปัญญาใช่ไหมครับก็จะมี3ระดับ เพราะฉะนั้นตัวปัญญาสิกขาเนี่ยนะครับจึงเป็นกระบวนการที่ถือว่าเป็น ตัวที่ทำให้ หลักไตรสิกขามีความสมบูรณ์นะครับมีความสมบูรณ์ เริ่มตั้งแต่ตัว พฤติกรรมทางกายแล้วก็ตัว คุณธรรม หรือว่าจิตใจนะครับแล้วก็ตัว ปัญญา ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิด ความรู้ความเข้าใจในหลักของความจริงหรือว่าสัจธรรม นะครับการเข้าถึงกฎของความจริงกฎของธรรมชาตินะครับ ก็จะทำให้ชีวิตนั้นมีความสมบูรณ์ทั้ง3ด้าน นะครับก็คือทั้งทางด้าน พฤติกรรมทางกาย แล้วก็ เรื่องของจิตใจเรื่องของคุณธรรมแล้วก็เรื่องของปัญญานะครับ อันนี้คือกระบวนการทางด้านการศึกษาในทางพระพุทธศาสนานะครับ
ถ้า ปฏิบัติโดยไม่เรียนได้ไหมครับ
คงจะต้อง มีคนเดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถที่จะ บรรลุได้โดยที่ไม่ต้องมีคนสอนนะครับก็คือพระพุทธเจ้าเพราะว่าโดยปกติแล้วคนทั่วไปนะครับ จริงๆแล้วจะต้อง ผ่านกระบวนการในการเรียนโดยที่จะต้องมี ตัวแบบหรือว่าตัวอย่างนะครับ จึงจะทำให้การเรียนนั้นเนี่ย มันโอกาสที่จะผิดพลาด นะครับมันมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับการเรียนก็จะต้องมี ครูหรือว่ามีต้นแบบนะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับก็คือกัลยาณมิตรนะครับอย่างพระพุทธองค์นี้ก็ถือว่าเป็นทรงเป็นกัลยาณมิตรของชาวพุทธใช่ไหมครับ
คราวนี้ถ้าจะเรียนเนี่ยเรียนอะไรบ้างครับใช้เวลาเรียนเท่าไหร่
การเรียนก็ต้องดูว่า เราเรียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะครับ เราเรียนเพื่อที่จะ เข้าถึง ความจริงเข้าถึงความดีเข้าถึงความงาม เพื่อเข้าถึงความสุขในชีวิตนะครับ การเรียนอย่างนี้เนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องกำหนดรูปแบบอะไรที่มัน เหมือนกับ ที่ทางโลกเขากำหนดเอาไว้เนี่ยหมายความว่าไม่จำเป็นจะต้องมีกระบวนการในการเข้าเรียน ในสถาบันการศึกษาอะไรพวกนี้เราสามารถที่จะเรียนรู้ฝึกหัดพัฒนาตนเอง จากการศึกษาหลักธรรมคำสอนในทางพระ พุทธศาสนาด้วยตัวเองได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามีจุดประสงค์เพื่อที่จะ ได้รับ วุฒิทางการศึกษานะครับ เช่นนะครับถ้าต้องการศึกษาทางด้าน พระปริยัติธรรมนะครับศึกษาคัมภีร์พระไตรปิฎกนะครับศึกษาพระบาลีนะครับ อันนี้ก็จะมีหลักสูตรนะครับเช่นหลักสูตรของคณะสงฆ์นะครับ การเรียนของพระภิกษุสามเณรในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีหลักสูตรของคณะสงฆ์ ซึ่งเราเรียกว่าการเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีนะครับหรือว่าการเรียนพระปริยัติธรรมแผนกนักธรรมนะครับอันนี้ก็คือหลักสูตรของคณะสงฆ์ หรือว่าเราอยากจะเรียนอยากจะได้วุฒิการศึกษาทางโลกนะครับของจากสถาบันการศึกษาที่เป็นมหาวิทยาลัย สถาบันอุดมศึกษาเนี่ยก็จะมี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยที่เราสามารถที่จะ ศึกษาทางด้านพระพุทธศาสนาก็ดีหรือว่าศึกษาทางด้าน ปรัชญาพุทธปรัชญาได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะศึกษาแล้วก็นำเอาความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพนะครับแล้วก็มี การรับรองมีมาตรฐานการรับรองซึ่ง เราเรียกว่าใบปริญญานะครับที่จะสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีจุดประสงค์การศึกษาเพื่ออะไร นะครับถ้าเป็นการศึกษาเพื่อที่จะ เข้าถึงความสุขในชีวิต นะครับโดยที่ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อ คุณวุฒิหรือว่าวุฒิการศึกษาใดๆเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะศึกษาด้วยตนเองได้ตามกระบวนการหรือว่าตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ถ้าหากว่าเราต้องการศึกษาเพื่อที่จะเป็นผู้รู้แล้วสามารถที่จะ เผยแผ่นะครับเผยแผ่ให้แก่คนอื่นได้ แล้วก็สามารถปกป้องพระพุทธศาสนาได้ด้วยนะครับ แน่นอนเราก็จะต้องศึกษาใน รูปแบบกระบวนการ หรือว่าในสถาบันการศึกษา ที่ สังคมเขาจัดเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น ของคณะสงฆ์ที่ผมพูดไปแล้วก็ดีนะครับหรือว่าของมหาวิทยาลัยสงฆ์ก็คือมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือว่า มหามงกุฎนะครับมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยก็ดีนะครับอันนี้ก็คือรูปแบบที่เราสามารถที่จะศึกษาได้ครับ
ครับผม คราวนี้การศึกษาและปฏิบัติเนี่ยท่านอาจารย์บรรพตบอกว่ามันไปคู่กัน นะครับแล้วก็มีคนเดียวเท่านั้นที่ ไม่ศึกษาและปฏิบัติแล้วก็รู้แจ้งได้ก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า